ครับแล้ววันนี้เราผมมา แนะนำเกี่ยวกับสินค้านะครับ KIT UV Guard นะครับก็ เป็นอุปกรณ์นะครับ บำรุงรักษาเบาะต่างๆในรถยนต์หรือที่บ้านก็ได้นะครับ ป้องกันแสง ยู วี นะครับ ปกติรถรถรถยนต์ของเราจอดกลางแดดนะครับแสงแดดนะครับจะทำให้ เบาะนี้ครับมีความแข็ง ด้าน แล้วก็แตกนะครับ ผลิตภัณฑ์ของคิดนะครับ UV Guard เนี่ยเป็น โลชั่นที่ บำรุงรักษาเบาะหนังนะครับ อันนี้ผมซื้อมากล่องละแปดสิบบาทนะครับแต่ร้านหนึ่งก็ขายถูกกว่าแพงกว่าแล้วแต่นะครับ มิลลิปริมาณสุทธิก็ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัม มิลลิเมตรนะครับ ครับก็ในตัว KIT UV Guard นะครับก็ ทำให้เกิดความเงางามแล้วก็ทำให้ รักษานะครับ ธรรมชาติก็คือป้องกันแสง ยู วี นะครับ ป้องกันผิวของเบาะนะครับที่เกิดจากแสง รังสีอุลตราไวโอเลตที่มาจากแดงอาทิตย์นะครับ วิธีการใช้คือก็ต้องเขย่าก่อนนะก็เทลงไปในฟองน้ำแล้วก็เช็ด แล้วก็เสร็จก็แห้งแล้วก็โอเคนะต้องใช้เป็นประจำ นะครับ ลองดูนะจะมีในกล่องจะมีอะไรบ้างก็จะมี นี่ครับชุดของเขา มีฟองน้ำแล้วก็มี ผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วแต่ใครสนใจก็สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ กลิ่นหอมไหมก็คือจะเป็นน้ำสีขาวส่วนมากนะฮะ ก็หอมคล้ายๆกลิ่น เลมอนนะครับ เราจะมีฟองน้ำมาหนึ่งชิ้นหรือเปล่า นะครับ ก็หนึ่งชิ้นมาตรฐานนะครับ อยู่ในกล่อง ก็สามารถซื้อได้ตามตลาดนะครับคือผลิตภัณฑ์ KIT UV Guard นะครับป้องกันหลายๆอย่างนะครับ ก็มีกลิ่นหอมด้วยนะครับทำให้รถของเรา มีกลิ่นหอม คือตาม สร้างความงามบำรุงรักษานะครับเบาะหนังทั้ง หนังแล้วก็ไวนิล ด้วย UV Guard ก็มีก่อนและหลังก็ โอเคนะครับอาซื้อได้ตามตลาดนะครับอย่าลืมครับกด subscribe ติดตามผลงานผมด้วยนะครับขอบคุณครับ